กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ หมอและนักกายภาพอิงนะคะ ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาแล้วก็กล้ามเนื้อรอบสะโพกนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกนะคะ ในผู้สูงอายุที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกหรือว่าดามกระดูกข้อสะโพก เนื่องจากมีกระดูกข้อสะโพกหักนะคะ ก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อรอบข้อสะโพก แล้วก็กล้ามเนื้อขานะคะ อ่อนแรง ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำในเรื่องของการฟื้นฟู เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อสะโพก แล้วก็ในเรื่องของการฝึกการทรงตัว เพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้มซ้ำ และในการฟื้นฟูนี้นะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสของการเคลื่อนหลุดของข้อสะโพกด้วยค่ะ ส่วนการฟื้นฟูจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวนักกายภาพอิง จะมาแนะนำให้พวกเราชมกันค่ะ
ท่าที่หนึ่ง นอนตะแคงทับขาข้างปกติ จัดท่านอนให้ลำตัวตรง งอเข่าและสะโพกอยู่ในแนวเดียวกัน หาผ้าขนหนูรองระหว่างเข่า จากนั้นกางสะโพกขึ้นค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วกลับที่เดิม ท่าที่สอง ยืนจับเก้าอี้ เขย่งขาขึ้นค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วกลับที่เดิม ท่าที่สาม ยืนก้าวขามาด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง ท่าที่สี่ ยืน เตะขาขึ้นค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที จากนั้นกลับที่เดิม ยืน กางขาค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วกลับที่เดิม ยืน เหยียดขาไปด้านหลัง ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วกลับที่เดิม ท่าที่ห้า ยืนก้าวขาหนึ่งข้างมาทางด้านหน้า ย่อเข่าด้านหลังลง เกร็งค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วเหยียดตัวขึ้น ท่าที่หก ยืน ยกขามาทางด้านหน้าค้างไว้ จากนั้นเอื้อมมือไปด้านหน้า ด้านหลัง เปลี่ยนมือ โน้มไปทางด้านซ้ายและด้านขวา ท่าที่เจ็ด วิธีการก้าวขึ้นลงสเต็ป ก้าวขาด้านหนึ่งขึ้นสเต็ป ตามด้วยขาอีกด้านหนึ่ง เมื่อทำได้ดีแล้วสลับขากัน ท่าที่แปด ยืนหันหลังให้กำแพง จากนั้นก้าวขามาทางด้านหน้าก้าวหนึ่งทั้งสองขา ย่อเข่าลง สามสิบ องศา ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วเหยียดกลับที่เดิม ท่าที่เก้า ยืนหาเก้าอี้เกาะ จากนั้นขยุ้มนิ้วเท้า หยิบกระดาษทิชชู่ขึ้น แล้ววางกลับที่เดิม จบแล้วนะคะสำหรับการฟื้นฟูการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ เราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้มสำหรับวันนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ